วัสดีครับผมชื่อเด็กชายบุญยากรชำนาญงามอยู่ชั้นป .สาม เลขที่เก้าครับจะมามานะมานีบทที่สิบครับ ตอนบ่ายครูไพลินเดินเข้ามาในห้องเรียน หัวหน้า ชั้นบอกนักเรียนทำความเคารพคุณ ทำความเคารพ เคารพ นักเรียนชาย ยืนตรง นักเรียนหญิง กลาง
กลอาบอ
ลง กราบลงบนโต๊ะ ครูไพลิน ทักทายนักเรียนแล้วเอาปะ
เอาอะไรนะ
กระดาษ กระดาษที่ ถือมาในอิฐ
ถือมาอะไร
วะ ถือ มาใบ
ปอไอ
อิฐ ไว้ บน บน ปะ ป้าย ข้างกระดาษ
กระ
ดะ กระดาษ
กระดออา
กระดาษ
ดออาในสะกดเลยดออานอ
กระดาน กระดานดำ ในกระดาษ มีตัวหนังสือ เรียนกับเป็น
ลอ สะกดไหม
เรียง เรียงกันเป็นระเบียบ เรียบร้อย และ
ระเบียบ
ระเบียบและ ถามว่าใครอ่านได้บ้าง นักเรียน หลายคนรอ ลองอ่านแต่ไม่ที่
ไม่
แต่ไม่มีใครอ่านได้ คน
คลอลอโอบอ
ครบ ทุก บาน
บัน
ทุกทุกบรรทัด นักเรียนคงอ่านไม่ได้ อ่านได้ไม่ครบ ทุกคน คำ เพราะ บางคำ ยากยากและ ยัง ไม่ได้เรียน ครูไพลินพูด คอยฟัง นัก นะคะ ครูจะอ่าน ให้ฟัง รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ใช่ไหมแม่
ครับ
เป็นทุกสม
เป็น
เป็นทุก
เป็นคออุ
เป็นคุณสมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ ของคนไทย เมื่ออ่านจบแล้วก็ อ่านซ้ำช้าช้าให้นักเรียนอ่านตาม ดวงแก้วว่า ดวงแก้ว ว่าเป็นคำสั่ง ของโรงเรียน หรือคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ คำสั่ง
ค
คำสั่งค่ะ และไม่ได้เป็นของ
ำไม่ได้เป็น
บัง ขอ
คอ
ขอ
คออคอคอโท
ข้อ บังคับ ด้วย แต่เป็นคำเตือนใจ ให้ รักประเทศ ชาติ ครูไพลินพูด นักเรียน อ่าน แล้วเข้าใจว่า อย่างไร นักเรียนหลายคนช่วยกันตอบ นักเรียนตอบได้ หลายคน แต่ยังไม่ครบ ถูกต้อง ครูไพลินจึงผู้ชู พาย
พออาพอ
ชูภาพ ที่เตรียมมาให้นักเรียนดูและ อธิบายว่า ชาติ เปรียบเหมือน เหมือน
คอลออบอ
เหมือนคลอง
คอลออบอ
เหมือนครอบครัวใหญ่ สาย หน้า
ไม่ใช่สะ
สายหน้า
ศาสตร์
ศาสนา
ศาสนา
ศาสนาคือ คำสั่ง สอนที่เรานั้น
เรานออะบอ
นับถือและปฏิบัติ ตามพระหา
พระมะ
พระ พระมหากษัตริย์ คือ ที่ รวม คำ
กออำกำ
กำลังใจของคนไทย บางที่ เรา
เรา
เรา เปียก
ลอเอียกอ
เรียกว่า พระเจ้าแผ่นดิน หรือในหลวง ทั้งหมด นี้เป็นสิ่ง มีค่า ที่คนไทย ต้องช่วย กัน รักษาไว้ เราจึงพูด ว่าทุกสม
ว่าคุณ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ ของคนไทยคือ รู้จัก รักษาสิ่งที่มีค่า ถ้าอย่างนั้นเด็กๆทุกคน จะต้องทำ ชาติ
จะต้อง
จะต้อง รับ รักชาติ นับถือศาสนาและ รักพระ มหากษัตริย์
รักพระมหากษัตริย์
รักพระมหากษัตริย์ ด้วยใช่ไหมคะ ดวงแก้วถามใช่และใช่ค่ะครูไพลินตอบ และชมว่า ดวงแก้วฉลาดมาก ครูไพลิน ถามต่อว่า ถามต่อไป ว่าครู รู้บ้าง
ใคร
ใครรู้บ้าง ว่ารัก แล้วจะทำ อย่างไร ปิติตอบว่า
ปิติอะไรปิติ
โต
ปิติอะไร
ปิติตอบว่าโต
ไม่ใช่ตอบ
บอกว่าโตขึ้นจะเป็นทหาร เวลาตอน
เวลา
เวลา รบ กัน จะได้ยิงปืน โป้ง
ปอองอปองปองโท
ป้อง
ป้อง
กัน ป้องกัน ประเทศ มานี้จะเป็นครูสอนเด็ก ให้รู้หนังสือที่ชูใจ จะเป็น หมอ รักษาคน ครูไพลิน บอกให้นักเรียน ทั้ง
ให้นักเรียน ทรอาบ
ทราบว่า
ทราบทราบว่า
ไม่ ทราบว่าไม่ต้องต่อ
ไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ จบ
จน
จนโต ก็ รักชาติได้ เหมือนกัน
ไม่ใช่ รักชาติได้
เหมือน
มอเอืองอเมือ
เมื่อ ยัง เล็ก อยู่ คออัวรอคุยคุย
คอรออัว คออัวรอ
คุย
ควร
ควร
คอรออัว เอ้ยคอ
ควร
คอ คออัวรอ
ควร ควรทำตัวให้เด็ก
ให้
ให้ ให้เป็น เด็กดี สุภาพ เรียน
รอ
เรียบร้อย ปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของ พ่อแม่และครู ก็ แสดง ว่ารักชาติ ศาสนาศาสนาและพระมา
มะ
และพระ และ มหา
และพระมหากษัตริย์
และพระพระมหากษัตริย์ พอโตขึ้นทำ ขึ้นก็ทำงาน ที่อาชีพ
ไม่ใช่ ทำงาน
ทำงานมีอาชีพ เป็นการ ช่วยชาติ บ้านเมืองได้ใครที่ที่ไม่ทำเช่นนี้ก็ไม่ใช่ คนไทยเพราะ ไม่มีคุณ สม
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ ของคนไทย ครูไพ
อะไรนะเอาไหมดิ
ครัว ครู ไข่ ครัว ครอบ ครบ
ครบ
ครบ คาม
คลาม
คราม
ครก
ครก คัง
ครั้ง
ครั้ง คำ คอง
คลอง
คลอง
ไม่ต้อง คลอง
คอง คง คุม
คลุม
คุม ค่าย
คล้าย
คาย คว่ำ
คว่ำ
คว่ำ ควัน ความ ควาย แพลน
เพล
แพร พริก พร้อม พุ่ง
พลุ่ง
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 พลุ่ง พลู
ไม่ พลู
พลู เพิง
เพลิน
เพลิน เพลน
ไม่จ่ายเพลิงก่อนเพลิง
เพลิง เพลง
เพลินพอลอเออนอ
เพลเพลิง เพลน
เพลิน
เพลิน ด้าน
พอลออาดอ
พราน
พลาด
พลาด
พอลอเอาจะกด
พลาด นับ ดับ ขับ ชอบ จอบ ชอบ สอบ
สอบ
ลูบ จูบ สูบ รีบ บีบ หีบ ครอบ กราบ เปรียบ
เปรียบ
เปรียบ พาย พายอ่านว่าพาย
ไหนไหนไหน พออาพอ
ภาพอ่านว่าภาพ สุภาพอ่านว่าสุภาพ อาชีพอ่านว่าอาชีพ เคาะ ลบ
เขา
เคารพอ่านว่าเคารพ งงจงสง คนจน บน ปน ฝน ลมดมสม ยกตกหก ลบจบชบ
ขบ ขอโอบอ
คบ คบ ตัวอย่าง ปะ ปะ
บอ
บรรทัด อ่านว่าบรรทัด บรรทัดบรรทุกบรรจุบรรจง มัน มัน ชาติ
มันญาติ
มันญาติ จานยา
จันยา
จันยา พราน
พัน
พลัน
พัน
พลัน
พัน
พลัน
พัน
พัน พันษา พันเทา
บัน
บรรเทา ทหาร อ่านว่าทหาร แสดงอ่านว่าแสดง คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติอ่านว่าคุณสมบัติ
ทราบ
ทราบอ่านว่าทราบ ลบกันอ่านว่าลบกัน
อืมลบกันไม่มีคำว่าอ่านว่าเห็นไหม
ลบกัน ควันไฟ รีบไปใครมา หาครู ครู
ดู
ดูเพลง
ดู
ดูเพลง
พอรอเออนอ
ดูเพลิน เดินกลับ จับความ ตามความ
ตาม
ตามควาย ขายคงขายคง
ขาย คอรอโอกอ
ขายคก หก คำ
หก
หกคำ
ควออำความความเอก
หกความ ตำพริก ยืนเรา ยืนเคารพ ครบทุกคน ปรบกลับ
โบ
ไป
ปอโอนอ
บนกันไป ไม่เสียงไม่เสียเปรียบ
เดี๋ยว
ไม่เสียเปรียบ เรียบร้อยดี มีหลาย มีหลายภาพ ทาบ
ทราบ
ทราบเหมือน ไม่
ทราบ
ทราบหรือไม่ ได้ พร้อมกัน
ได้
ได้พร้อมกัน พล พล
มันญาติ
มันมันยาก ดี คนมารยาทดี
มันญาติดี
มันยาดี เขามี
ขอเอาเขา
เขามีอาชีพเป็นทหาร ฉันมี ไม้บรรทัด คนไทยเรา
คนไทย
นับ คนไทยเราเคารพนับถือพระเจ้าแผ่นดิน
อืม
ขอบคุณครับ